เปิดปฏิบัติการกวาดบ้านให้สปก.คืนความเป็นธรรมให้เกษตรกร ตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สำนักงานปปช.ภายใต้การอำนวยการของนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปช.มอบหมายให้นายไพโรจน์นิยมเดชา ผู้อำนวยการกลุ่มสืบสวนและปฏิบัติการข่าว2และเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนสำนักงานปปท.มอบหมายให้พันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลา ผู้อำนวยการกองปราบการทุจริตในภาครัฐ2ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด 4 ราย นายอัครเดชอายุ 56 ปี นายปรีชาอายุ 61 ปี นางวิไลลักษณ์อายุ 53 ปี และนายโชคศักดิ์อายุ 54 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 โดยกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใดๆ ร่วมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต สืบเนื่องมาจากตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ได้ทำการสืบสวน เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 มีผู้กล่าวหาได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดนครราชสีมาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จากการปล่อยปละละเลยให้โรงงานแห่งหนึ่งปล่อยน้ำเสียลงพื้นที่สปก.เป็นเหตุให้ทรัพยากรบริเวณดังกล่าวเสียหาย จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพเป็นบ่อน้ำและมีน้ำเสียปะปนอยู่ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดพบว่าโรงงานดังกล่าวครอบครองที่ดินของสปก.โดยมิชอบตั้งแต่ปี 2521 และได้ทำการขุดบ่อปล่อยน้ำเสียจากโรงงานลงในที่ดินของสปก.มาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน เมื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมพบว่ามีการฉ้อฉลปลอมเอกสารสิทธิ์เร่งรัดดำเนินการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินบริเวณดังกล่าวให้กับประชาชนจำนวน 13 ราย เพื่อให้ได้รับสิทธิ์เข้าทำประโยชน์ในที่ดิน สามารถถือครองที่ดินแทนบริษัทในลักษณะเป็นนอมินี โดยระบุว่ารับกระจายสิทธิ์มาจากโรงงานอุตสาหกรรมนี้เพื่อเลี้ยงปลาและเพาะเลี้ยงสาหร่ายซึ่งโดยสภาพพื้นที่ไม่อาจอนุญาตให้ประชาชนเข้าทำการเกษตรได้ ซึ่งการกระทำนี้ผู้กระทำผิดเป็นเจ้าพนักงานสังกัดสปก.จังหวัดนครราชสีมา และการจัดสรรที่ดินสปก.อันทุจริตนี้เป็นเหตุให้ที่ดินของสปก.เสียหายกว่า 600 ไร่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ขออนุมัติศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 ออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวน 4 ราย และขอหมายค้นจำนวน 14 จุด กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.ได้รับการประสานงานจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยนายธนดล สุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษาได้วางแผนเข้าจับกุมผู้ต้องหา และเข้าค้นจุดต้องสงสัยพร้อมกัน 14 จุด ในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา อุดรธานี และกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทีมคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยนายธนดล สุวรรณฤทธิ์เป็นผู้ประสานงานกับเลขาธิการสปก.สนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์จนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหา และนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สอบถามปากคำเบื้องต้น ผู้ต้องหาทุกรายยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา